ขาถาบูชาหลวงพ่อกวยนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะร,ระหังสัมมาสัมพุทธโธภะคะวา พุทธังพักวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพักวตาธรมโมธรรมังนม,มัซามิสุปฏิปันโนพักวตโตสาวกสังโคสังขังนามามิสุปฏิปันโน ภควัโตสาวกสังโฆสังคังนมามิอิติสุขโตชุตินทะโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหม,มามะออุสุปติปันโนภควัโตสาวกสังโฆสังคังนมามิอิติสุขโต ชุตินทะโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุสุปติปันโนพักวะโตสาวกสังโคสังคังนะมามิอิติสุขโตชุตินทะโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอ,ะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่า,า,าจนอย่าตำกว่าคนอย่าจนกว่าใครอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าตำกว่าคนอย่าจนกว่าใครอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าตำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร โสทายโยนะโมนมัสก,กาโลโสทายโยอิมังคาถาพุทธมาเลโสธรมมมาเลโสสังฆมาเลโสโสทายโยนะโมนมัสก,กาโลโสทายโยอิมังคาถา พุทธมาเลโสธรรมมาเลโสสังฆมาเลโสโสทายโยะโมณะมัสก,กาโลโสทายโยอ,อิมังคาถาพุทธมาเลโสธรรมมาเลโสสังฆมาเลโสเมื่อกล่าวคาถาเสร็จ ให้ตั้งสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและขอพอรให้ได้งานได้โชคได้มีดังหวังทุกประการเทินคาถาหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งคาถาที่มีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จอย่างใจนึกรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภ โดยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนั้นเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทเป็นที่ศรัทธาของประชาชนที่ยังคงเดินทางไปกราบไหว้ที่วัดโคสิตารามอย่างต่อเนื่องสำหรับใครที่ชื่นชอบการทำคลิปของผมนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ